สนับสนุนโดย ไอ บี เอฟ ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์
เราไม่ถือว่าการเรียกร้องตรงนี้จะใส่หน้ากากแล้วมีปัญหากับบ้านเมืองไหมไม่ใช่เพียงแต่ว่าแนวความคิดเท่านั้นเองอาจจะไม่เหมือนกันความคิดไม่ตรงกันถ้าในลักษณะประชาธิปไตยแล้วถือว่าคนที่มีสิทธิ์แสดงออกเนี่ยเป็นหน้าที่ของประชาชน
หน้ากากขาวครับเพราะว่าผลงานรัฐบาลตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะดีครับก็มีคนออกมาร่วมชุมนุม อะไรมากครับ
แต่การตัดสินใจในการเลือกตั้งก็เป็นหน้าที่ของประชาชนแต่ว่าหน้ากากแดงและกากเหลืองนี่เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเห็นสัญลักษณ์ของคนไทยเราซึ่งมันมีการตื่นตัวทางการเมืองก็อยากจะมาแสดงออกให้เห็นว่าเฮ้ยผมอาจจะไม่พอใจนะรัฐบาลต้องปรับปรุงนะผิดรัฐบาลทำอะไรผิดพลาดเนี่ยคุณต้องทำนะ ไอ้ฝ่ายฝั่งที่หน้ากากแดงก็บอกว่าเฮ้ยคุณมาเรียกร้องอย่างนี้เนี่ยมาขัดขวางรัฐบาลหรือเปล่ามันก็มีแนวความคิดที่ไม่ตรงกันแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดเหตุอะไรที่กับบ้านเมืองเราหน้ากากขาวมันก็เป็นมวลชนเดิมๆนะหน้ากากขาวอ่ะก็มาจากกลุ่มเดิมๆ ที่เคยประท้วงรัฐบาลมาคือกลุ่มหน้ากากขาวคือกลุ่มนี้แหละ มาจากกลุ่มเสื้อเหลืองหลากสีพวกสลิมก็ออกมาประท้วงเป็นธรรมดาของเขาเขาไม่มีทางออกในการที่จะออกมาประท้วงในเมื่อเขาเขามวลมวลชนเขาเหลือน้อยแล้วใช่ไหมฮะเขาก็ต้องแสดงออกว่าเฮ้ยว่ายังอยู่นะฉันยังอยู่นะพวกแกอย่าทำอะไรลุ่มล่ามนะอันนี้คือความคิดของคนที่เขาหลากสีกับหน้ากากขาว
ไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นการชุมนุมที่ตามเสรีภาพของรัฐธรรมนูญครับคือชุมนุมโดยสงบเปิดเผยครับก็ไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะว่ากลุ่มเดิมกลุ่มไม่เดิมก็มันก็สะท้อนผลงานของรัฐบาลเหมือนกันนะครับมันก็ไม่เกี่ยวกันว่าจะเป็นหน้ากากขาวจะเป็นกลุ่มพันธมิตรหรือว่ากลุ่มที่ว่าต่อต้านรัฐบาลมาก่อนนะครับ
คือมันก็ปกติอยู่แล้วนะครับ คือไอ้เรื่องหน้ากากขาวเนี่ยมันก็ต้องมาจากกลุ่มที่ต่อต้านฝ่ายรัฐบาล คือต่อต้านเสื้อแดง เสื้อแดงก็สนับสนุนรัฐบาล ถามว่าใครมากกว่าก็ <laughs> ณตอนนี้หน้ากากขาว fever กว่าที่จริงตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยสิทธิในการชุมนุมขั้นพื้นฐานก็ต้องมีอยู่ทุกกลุ่มทุกคนทุกอะไรดังนั้นถามว่าผิดหรือเปล่าก็ ตามรัฐธรรมนูญก็คงไม่ผิดแต่ว่าอย่าไปสร้างความเดือดร้อนก่อกวนให้กับประชาชนทั่วไป แต่ว่ามันก็ดีในรูปแบบของประชาธิปไตยอย่างหนึ่ง
ครับกลับเข้าสู่ชนทุกปัญหากับสามารถนะครับหน้ากากขาวหน้ากากแดงใครจะมาแรงกว่ากันนะวันนี้เป็นประเด็นที่ต้องบอกว่า หลายคนก็ถูกอกถูกใจนะว่าท้าทายความคิดเห็นเป็นอย่างมากนะครับเอาละเมื่อกี้ฟังคุณวรชัยเหมะจากเสื้อแดงมาแล้วนะครับนะคราวนี้ไปฟังอีกฝากฝั่งหนึ่งบ้างนะคุณสุยะสายกตศิลานี่เป็นผู้ประสานงานกลุ่มกรีนนะครับนะสวัสดีครับคุณสุยะสายครับ
ครับคุณสมพรครับ สวัสดีครับ
เห็นว่าพรุ่งนี้ เป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มหน้ากากขาวเปล่าฮะที่
อ๋อไม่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 เกี่ยวนะครับ
นวัตกรรมที่ ไม่เกี่ยวนะ
ครับไม่เกี่ยวครับเป็นเป็นแต่เป็นการจัดเสวนาวิชาการที่อาจจะเกี่ยวเนื่องกับ ปรากฏการณ์หน้ากากขาวนะครับ
ครับ
ก็จะมีการพูดคุยในเชิงวิชาการว่าปรากฏการณ์นี้มัน สะท้อนอะไรนะครับและก็มันคือนวัตกรรมอะไรยังไงในแง่ของการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับก็จะเป็นแง่มุม
ไม่ใช่เป็นการจัดของกลุ่มหน้ากากหน้ากากขาวใช่ไหมแต่ว่าเป็นการวิเคราะห์กลุ่มหน้ากากขาว
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ วิเคราะห์ครับกลุ่มหน้ากากขาวว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็
ครับ อืม ครับ
จะเป็นตัวแปรของสถานการณ์การเมืองได้ไหมในอนาคตทำนองนั้นมากกว่า
ครับเพราะฉะนั้นคุณสุริยะใสมองมองกลุ่มหน้ากากขาวที่เคลื่อนไหว
ครับ
ว่าเป็นตัวแปรทางการเมืองอะไรบ้างไหม
ผมผมคิดว่าอาจจะ ยังไม่ถึงกับพัฒนาเป็นตัวแปรชี้ขาด
ครับ
ของความขัดแย้งทางการเมือง
อืม
นะครับแต่ว่าน่าจะเป็น ปรากฏการณ์ที่ขยับมาสู่ขบวนการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะ มีพลังมากขึ้นเป็นลำดับ
ครับ
ครับจากเดิมก็อยู่ในโลกเสมือนจริงคืออยู่ในโลกของ ออนไลน์อินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ Facebook Twitter เว็บไซต์นะครับ
ครับ
หลังๆมาก็ลงสู่ถนนแล้วก็มีความต่อเนื่องแล้วก็ขยายตัว ไปในขอบข่ายต่างจังหวัดมากขึ้นนะครับก็ก็ดูเหมือน
ครับ
เพิ่มขึ้นทั้งในเชิงส่วนที่เป็นปริมาณนะครับและส่วนที่เรียกว่าเป็นคุณภาพของ ของการเคลื่อนไหวที่ถ้าจะไปประเมินว่าเป็นแค่กระแสหรือเป็นสีสันผมว่าอาจจะเป็นการประเมินที่ ตื้นเขินและต่ำเกินไปนะครับ
ครับคุณจะได้มองว่านี่แสดงว่าม็อบหน้ากากเหลืองจุดติดแล้วใช่ไหม
ครับ ไม่ใช่นะฮะ
วิเคราะห์อย่างนั้น
ผมผมคิดว่าการวิเคราะห์แบบนั้นคือการย่อส่วน
ครับ
นะครับแล้วก็ ประเมินอะไรที่ตื้นเขินเกินไปเหมือนที่คุณเฉลิมพยายามแต่ว่าก็คนหน้าเดิม
ครับ อืม
เป็นกลุ่มคนเสื้อเหลืองเป็นขาประจำนะผมว่าผมว่าเป็นการประเมินอะไรที่ที่ไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป
เพราะว่า ครับ เพราะว่ารัฐบาลเองคุณเฉลิมและคุณวชัยเหมะที่คุยเมื่อกี้บอกพยายามอธิบายว่านี่ก็เป็นกลุ่มเดียวกับรัฐบาลกับกลุ่มที่ไม่เอารัฐบาลเป็นกลุ่มเดียวกับประชาธิปัตย์กลุ่มเดียวกับกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังการยึดอำนาจ กลุ่มเหลืองกลุ่มสลิมอะไรเงี้ยนะครับคุณสุริยะใสอธิบายว่าไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่คือคืออาจจะอาจจะอาจจะมี ที่มาหรือว่ามี ความต่อเนื่องในบางส่วนนะครับแต่ว่าส่วนที่ต่างไปก็คือการแตกตัวออกไปถึง
ครับ
กลุ่มพลังเงียบที่อาจจะ
อืม
อยู่ในโลกของ Facebook อินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าประชาชนคนทั่วไปที่ อาจจะไม่ได้ใช่กลุ่มที่ต่อสู้หรือเข้าร่วมกับกลุ่มใต้ทักษิณในอดีตหรือกลุ่มพันธมิตรนะครับ
ครับ
เป็นกลุ่มที่อาจจะวางตัวเป็นกลางทางการเมืองแล้วก็อาจจะมองว่ารัฐบาลหรือการเมืองในขณะนี้เนี่ย ล้มเหลวแล้วก็ไปไม่ได้เนี่ยนะครับก็พยายามที่จะแสดงจุดยืนทางการเมือง นะครับ ก็เริ่มต้นที่การใช้โปรไฟล์ ของตัวเองนะครับ รูปของตัวเองใน Facebook ติดหน้ากากเข้าไป
ครับ
นะครับ แล้วมันก็ขยายตัวไปในด้านกว้างนะครับ ไปไปค่อนข้างจะเร็วนะครับ เพราะอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียที่มันทำงานค่อนข้างจะเร็วในขณะนี้นะครับ
อืม ครับ ก็ก็มีความพยายามที่จะวิเคราะห์ภาคของรัฐบาลก็บอกว่ามันต้องมีการหนุนหลังละพรรคการเมืองหนุนหลังบ้างหรือว่าอย่างที่คุณเฉลิมบอกว่ามีกลุ่มทุนสี่กลุ่มหนุนหลัง
ครับ
อันนี้มีไหมดูแล้ว
มันอันนั้นอันนั้นเป็นเป็นเป็นกรอบวิเคราะห์ที่เก่ามากนะครับ แล้วก็ไม่ทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป
ครับ อืม
คือกลุ่มนักข่าวที่เขาเคลื่อนไหวในขณะนี้ผมผมช่างใช้คำว่าแทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลย เป็นการเคลื่อนไหวที่ต้นทุนต่ำมาก
ครับ
นะครับ ก็คือไม่ต้อง
คือบอกผ่าน Facebook ว่าจะมากันที่นี่ก็มากันอะไรอย่างนี้ป่ะ
โอ้โห ครับ ใช่ครับ มันไม่ไม่ต้องนั่งรถไปนะครับหรือไม่ต้อง
อืม
มีค่าเครื่องเสียงเวที
ครับ
คือคือมันมันค่อนข้างจะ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 มันไม่ต้องลงทุนสูงนะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะสร้าง Impact ได้มากกว่าเดิม
คือถ้ารูปแบบเดิมนี่ก็จะมีการจัดตั้งละมีรถมีเครื่องขยายเสียงมีแต่มีอะไรแต่ว่า
มันมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ รูปแบบใหม่นี่มันมันไม่ขนาดนั้น
แบบใหม่นี่ก็คือใส่หน้ากากมาชูป้ายต่างคนต่างถือป้ายมา
น่าถูกต้องครับถูกกว่าใช่ถูกต้องถูกต้องครับ
อืม เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับชุดเดิมไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยว มันไม่ใช่ชุมนุมยืดเยื้อเป็น ร้อยวันพันวันที่มันต้องมีค่าใช้จ่ายนะเช่นค่าข้าวปลาอาหาร
ครับ
ค่าการจัดการค่าน้ำค่าไฟนะครับ
อืม
ค่าเครื่องเสียงเวที
ครับ
ครับ มันเป็นการเคลื่อนไหวเป็นแฟลชม็อบด้วยนะครับ เวลาลงถนนเขาก็ลงแบบ แบบไม่ได้ค้างคืนยืดเยื้อใช่ไหมครับไปกัน
ครับ
สามสี่ ชั่วโมงก็กลับนะครับ
ลักษณะนี้จะมีปัญหาในการเคลื่อนไหวไหมคุณยัดสายว่าถ้าไม่มีการจัดตั้งไม่มีแกนนำไม่มีอะไรเนี่ย
แต่ว่าพลังมันจะมีมากกว่านั้น มันมันก็ยังไม่ถึงขั้นเป็นขบวนการที่จะไปโค่นล้มอะไรรัฐบาลในขนาดนั้น แต่มันเป็น
ครับ
มันเป็นการจุดกระแสที่ค่อนข้างได้ผลในทัศนะผมนะครับ
ครับ
ส่วนมันจะขยายตัวเป็นขบวนการและลงถนนแล้วก็เป็นม็อบขนาดใหญ่หรือเปล่าเนี่ยผมผมว่านั้นอันนั้นคงต้องดูกันยาวๆนะครับ
ก็ ครับ ครับเพราะคราวที่แล้วคุยกับคุณยัดสายก็พยายามอธิบายบอกว่าต้องดูว่ารัฐบาลจะกลัวหรือไม่กลัวต้องดูว่ากลุ่มที่อยู่ใน
ครับ
Facebook เนี่ยจะลงถนนหรือเปล่าอันนี้พอมาสัปดาห์ต่อมาก็มีการลงถนนแล้วก็มีการเคลื่อนไหวต่อเนื่อง สองสาม ครั้งในต่างจังหวัดในต่างประเทศนี่นะ
ครับ
ดูแล้วเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความหวั่นไหวให้กับรัฐบาลไหมคุณยศ
ใช่ใช่ผมผมคิดว่ารัฐบาลก็คงจะ ก็คงต้องตั้งวอลลุ่มดูนะครับเท่าที่ดูน่าจะมีการตั้งวอลลุ่มดูปรากฏการณ์นี้แล้วล่ะนะครับว่ามันจะขยับตัวไปต่อยังไง
ครับ ครับ
คือผมผมมีต้องยอมว่าผมก็ไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรนะครับ
อืม
ผมก็เฝ้าดูตั้งแต่กำเนิดกลุ่มนี้แล้วก็การขยายตัวไปผมว่ามันค่อนข้างเร็วที่บอกว่าจุดไม่ติดนี่ไม่จริงนะครับ
ครับ
ในขณะนี้ต้องบอกว่าจุดติดแล้วแต่ว่ามันจะลามไปที่ไหนอย่างไรเนี่ยการลามของมันจะ ทรงอานุภาพขนาดไหนเนี่ยอันนี้อันนี้ต้องดูนะครับเพราะว่าบางทีโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ยเราออกแบบไม่ได้นะ
ครับ ครับ
คุณคุณสมคุณสมพรครับมันออกแบบยากนะครับโลกโซเชียลมีเดียนะครับแล้วคนเนี่ย
คือตอนนี้ก็ยังมองมองออกไหมว่าทิศทางของของกลุ่มเนี้ยจะไปยังไงไม่ไม่มองมองไม่ออกยังมองไม่ออก
คือคือมองออกว่าเป้าหมายก็ชัดไงว่าเขาไม่เอาระบอบทักษิณไง
ครับ
อันนั้นไม่ชัดแต่แต่ในเชิงยุทธการยุทธวิธีที่เขาจะขยับกันต่อเนี่ย
ครับ
เขาจะไปยังไงเช่นตอนที่เขาก็พยายามจะกระตุ้นเงินในต่างจังหวัด
ครับ
ซึ่งถ้ามันจุดติดมันก็จะเหมือนปรากฏการณ์หลากสีเมื่อปีห้าสามนะครับซึ่งก็มีพลังพอสมควรในขณะนั้น
ครับ
อันนี้ก็ต้องดู
มันจะมีการผสมโรงของของของฝ่ายที่ไม่เอารัฐบาลไหมเช่นพรรคการเมืองหรือว่ากลุ่มต่างๆนะครับเพราะว่ากลุ่มหน้ากากขาวเองก็ก็ดูเหมือนว่าไทยสปริงนี่ก็อาจจะเชื่อมโยงกันหรือเปล่านะครับอาจจะมีการผสมโรงของของฝ่ายที่ไม่เอารัฐบาลเข้ามาในกลุ่ม หน้ากากขาวไหม
อันไม่ทราบนะครับก็ต้องดูว่าหน้ากากขาวก็จะวาง จะมีการออกแบบกิจกรรมยังไงกันด้วยก็ต้องดูด้วยแล้วในขณะเดียวกันผมคิดว่ากลุ่มการเมืองถ้าเข้าไปจุ้นหรือเข้าไปแทรกปมากเนี่ยผมว่าไม่เป็นประโยชน์กับกลุ่ม
ครับ
หน้ากากขาวด้วยแล้วก็กลุ่มการเมืองแล้วผมผมคิดว่าหน้ากากขาวจะถอยด้วยซ้ำถ้ามีภาพของ นักการเมืองอะไรก็ไปจุ้นย่านอะไรแบบนั้นนะครับ
อืม
ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วผมคิดว่าต้องปล่อยให้มันเป็นอิสระไปแบบนี้
ครับ
นะครับไปตาม ทิศทางไปตามลักษณะที่เป็นธรรมชาติของมันนะครับ
ครับ
ส่วนมันจะขยับเป็นม็อบใหญ่หรือเปล่านี่ผมเรียนเลยว่ามันมันคาดการณ์ยากเพราะมันต้องดูปฏิกิริยาจากรัฐบาลด้วยว่า
อืม
รัฐบาลก็ตั้งป้อมค่ายยังไงใช่ไหมครับที่จะรับมือกลุ่มนี้
ครับ
นะครับถ้าหากมันไม่มีพลังมากก็ปล่อยไปใช่ไหมครับ
ครับ อืม
แต่ถ้ามันขยายจุดติดขยายใหญ่ก่อตัวขึ้นขึ้นเรื่อยๆจากพันเป็นหมื่นหมื่นเป็นสองหมื่นสามหมื่นนี่ผมผมว่ามันอันนั้นมันมันก็น่าห่วงแล้วนะครับครับ
ครับนะแต่ว่าการไม่มีการจัดตั้งที่ชัดเจนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการเคลื่อนไหวไหม
มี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 นะฮะอะไรที่มันไร้การนำนี่มันก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะครับซึ่งต้องระวังการแทรกซึมการ
ครับ อืม
เข้ามาดิสเครดิตของฝ่ายตรงกันข้ามปลอมแปลงเข้ามาอะไรแบบนี้ก็ก็ก็มีนะฮะต้องระวังนะครับ
คือไม่ทั้งสองด้านด้านหนึ่งก็ฝ่ายที่ที่เป็นแนวร่วมก็อาจจะไปผสมโรงด้วยอีกฝั่งที่ต่อต้านก็อาจจะมาสร้างสถานการณ์ ให้เกิดปัญหาขึ้นได้
ถูกต้องครับต้องระวังนะครับครับ
ครับ ครับอันนี้อยู่ที่ท่าทีของรัฐบาลด้วยว่าว่าจะอย่างไร
ใช่ใช่ผมว่าต้องดูต้องดูปฏิกิริยาจากฝ่ายรัฐบาลด้วยว่าเขา
ครับ อืม
เขาจะมีวิธีการที่จะรับมือยังไงถ้าเป็นวิธีการที่ อาจจะไปเติมเชื้อไฟเช่น ดำเนินคดีแจ้งข้อหาอย่างที่พยายามพูดก่อนหน้านี้มันยิ่งไปปลุกนะครับ
ครับ
หรือการสร้างหน้ากากแดงขึ้นมาเนี่ยผมผมว่าไปกระตุ้นขึ้นเท่าตัวเลย
ครับ
ส่วนที่มันขยับไปได้เร็วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่มีหน้ากากแดงมานะแล้วก็มากันแบบยุ่มหยิมใช่ไหมครับไม่ได้เยอะอะไรเนี่ยมันยิ่งไปกระตุ้นนะให้หน้ากากขาวนี่เพิ่มขึ้นไปค่อนข้างเร็วกว่าที่คิด
ฮะ ครับ อ๋อ อีกด้านหนึ่งการปรากฏตัวของหน้ากากขาวเนี่ยมันทำให้เกิดหน้ากากแดงขึ้นมา
นะครับ
มันจะมันจะเป็นหน้ากากแดงที่มีพลังหรือหรืออย่างไรฮะคุณ ยะใสฮะ
ผมผมว่าทางในขณะนี้ทางเพื่อไทยเขาปรามปราม ทางนปชก็ปรามปรามไม่ให้มวลชนใส่หน้ากากแดงเพราะก็เป็นห่วงว่าถ้ามีการเผชิญหน้านี่จะเกิดการรัฐประหาร
ครับ
อันนี้อันนี้เท่าที่ทราบกระแสแดงน่าน่าจะน่าจะไม่เล่นหน้ากากแดง
อืม
เท่าที่ดูเพราะมันเป็นผลดีกับรัฐบาลนะครับ
ครับ
เพราะยิ่งไปกระตุ้นหน้ากากขาวด้วย จากปริยาที่ผ่านมาชัดเจนว่าหน้ากากแดงมาหน้ากากขาวเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะ
ครับ
มันก็ชัดเจนนะครับครับ
เพราะฉะนั้นหน้ากากแดงอาจจะไม่แรงเพราะว่ารัฐบาลก็ไม่ต้องการให้สถานการณ์มันมีปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าดูหน้ากากขาวก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นหรืออาจจะมีแนวร่วมที่ขึ้นมาอีกอีกมากใช่ไหมถ้าถ้าดูตามตามที่คุณสุริยะใสวิเคราะห์
ผมผมผมคิดอย่างนั้นครับ ใช่ครับใช่ครับมันก็เพิ่มขยับไปเรื่อยๆนะฮะครับยิ่งยิ่งฝ่ายนู้นมากระตุ้นเท่าไหร่เนี่ยมันไม่เป็นผลดีนะฮะ
ครับนะ
ครับ
ครับ
คือมันต้องปล่อยให้หน้ากากขาวนี่เขาพัฒนาไปตามธรรมชาตินะครับถ้ามันอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญแล้วก็ สันติวิธีนี่ผมผมว่ารัฐบาลไปเบรกไม่ได้นะครับถ้าไปเบรกเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องนะฮะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ท่าทีของรัฐบาลอย่างคุณเฉลิมอย่างคุณประชาอย่างใครต่อใครนี่นะที่ออกมาพยายามที่อย่างอย่างที่เรารู้กันนี่นะนี่เป็นการเติมเชื้อหรือว่าเป็นการยังไงฮะ
ผมผมว่าผมผมคิดอย่างนั้นแหละครับคุณสมพรครับไปเติมเชื้อไฟเช่นไปกล่าวว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ ครับ
เอาเลยแน่จริงล้มรัฐบาลคือคือคือไปท้าทายอ่ะนะครับไปท้าทายเหมือนที่คุณทักษิณบอกโจรใต้โจรกระจอกนั่นแหละ
ครับ ครับอืม
มันคล้ายๆกันนะนะครับซึ่งอันนี้อันนี้ต้องระวังนะครับมันมันทำให้คนคนมันคนก็อาจจะรู้สึก
ครับ ครับ ก็ชัดเจนนะ
ถูกท้าทายรับไม่ได้อะไรแบบนั้นก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
ครับ เหมือนที่ภูเก็ตนะที่ที่แหกป่าแล้ว
ใช่ครับเจ้าถูกต้องที่ภูเก็ตก็ชัดเจนนะครับครับ
ครับนะอันก็ชัดเจนนะขอบคุณคุณสุริยะใสนะครับ
ครับครับคุณสุพรครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับคุณสุริยะใสกัตตศิลานะนี่ผู้ประสานงานกลุ่มกรีนนะก็พยายามอธิบายว่า กลุ่มหน้ากากขาวนี่เป็นพลังบริสุทธิ์นะที่ไม่พอใจรัฐบาลไม่เอาระบอบทักษิณนะครับ ไม่น่าจะเชื่อมโยงกับฝ่ายอื่นๆที่ไม่เอารัฐบาลฝ่ายประชาธิปัตย์หรืออะไรต่ออะไรนี่นะครับเอาละท่าน เห็นอย่างไรนะสามารถที่จะโทรศัพท์กันเข้ามาได้นะครับศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด ห้า หกนะฮะศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ แปด สาม แปด สาม สี่ ห้า เช่นเคยเราก็มีเสื้อมาแจกท่านผู้ชมนะครับเอาละสายเข้ามาแล้วนะสายแรกคุณน้ำเพชรครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ครับ พี่สุพรครับ
ครับดูฟังแล้วเชื่อคุณวรชัยหรือว่าเชื่อคุณสุริยะใส
<laughs> ผมเชื่อ ผมเชื่อว่าประชาชนมีความรู้สึกพี่
อ่า
มันเป็นพฤติกรรมของรัฐบาลเนี่ยที่ออกมาด่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้มัน